ต่อมานะคะ ขั้นต่อมาจะเป็นการพับ สำหรับด้านข้างเข้าไปทั้งสองข้าง และ ส่วนล่างนะคะ ที่จะพับออกมาจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ นะคะ มานะคะ เราจะมาพับ ขั้นต่อไปก็คือด้านข้างๆนะคะ สำหรับ 5 มิล ด้านขวามือที่เหลือ 5 มิลเราจะพับ ตีไปข้างหลัง สำหรับด้านที่มันเหลืออีก 1 เซนนะคะ เราจะพับเข้ามาแค่ครึ่งเดียว เราจะมาพับข้างล่างกันนะคะ